ช่วงฐานลับจับฮาตอนอาจารย์นุ้ยราชเทวี
นี่น้อง วงการเนี้ยมันมีลำดับชั้นรุ่นพี่รุ่นน้องเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออและการเคารพผู้อาวุโสเป็นสิ่งที่สำคัญเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออเข้าใจว่าไง
ว่าไงน้องเหน่ง
เออฉลาดสอนแป๊บเดียวก็รู้ <laughs> เป็นไงช็อตใหญ่ไหม ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแล้วพี่จะบอกให้นะถ้าพี่ไม่แน่จริงนะพี่ไม่ได้มาอยู่ในฉากแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือที่สามารถอะไรวะขออีกที นี่นะพี่จะบอกให้ถ้าพี่ไม่แน่จริงนะพี่ไม่ได้มาอยู่ในฉากแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือ นี่พี่จะบอกอะไรให้นะถ้าพี่ไม่แน่จริงอ่ะพี่ไม่ได้มาอยู่ในฉากเกมแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือที่หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว ลุยได้ทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีม โหลดฟรีเล่นก็ง่ายต้อง Free Fire จำไว้นะ
ค่ะ
เออดีดี
เข้าไม่เข้ามาทางนี้เลยจ้า
ตาล หายแน่นะ
หายแน่จ้าอู้ยายน่าจะหายไปจากโลกนี้เลยจ้า
โอ้โหไม่น่ามาให้ลำบากกูเลย มาเข้ามาเข้ามานั่งนี่นั่งนี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเองครับชื่อเหน่งครับ
อุ้ยคุณเน่งขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่คุณน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่โทรมาบอกให้ผมเตรียมประลัมพิธีไว้อะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับพี่
ขอบคุณมากเลยนะคะดีมากเลยค่ะถ้าคุณเหน่งแบบอยากร่วมพิธีนี้มาได้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
หายแน่นะ
หายแน่ตาหายไปจากโลกนี้แน่นอน
เฮ้ย แม่มึง
มึงดิ
เรียกเรียกเฉยๆแม่มึง
อ๋อผม
ยาย
ผมมีอาการ
ใช่
เออ
ต่อไปเธอจะหายปวดท้องแล้ว
ใครมาจากแม่กอง
บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะต่อไปเธอจะหายปวดท้องแล้ว
อ๋อปวดท้อง
เออ
เออไหนล่ะอาจารย์อีหนู
เออ
เดี๋ยวมาจ้ะยาย
อะไรนะ
เดี๋ยวมา
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณอา
อย่าเรียกว่าอาเลย
ให้เรียกว่าอะไรคะ
พี่ก็พอ
โอ้
ป๊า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 ไอ้จูฟอสแค่
มึงเริ่มเลยเหรอเนี่ย
อะไร
ลูกสาวของฉันเอง
เป็นอะไรคะ
ป๊าป๊า
เขาก็โดนผีเข้า
ชีวะสาวก็สอง
เขาก็เลยพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่
อะไรกับพี่
ต้องมาหาอาจารย์นุ้ยแล้วจ้ะ
อะไรพี่
ถ้าเกิดจะเรียกสั้นๆก็เรียกกันว่า กวน
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จะว่าเชียวค่ะเรียกว่าพี่วัดค่ะ ป๊าป๊า
คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าผีไม่ได้เข้าหรอกแต่ว่ามันกวน บิลีฟลูกพ่อ บิลีฟ บิลีฟ
เชื่อ
ใจเย็นๆสิลูกบิลีฟ
ป๊าป้า ป๊าป้าเด็กเด็กเด็กป๊าป้า
รู้ ก็เหมือนกับหนูนั่นแหละเออ
พี่ลิฟไม่ถ่ายคลิปแล้วนะพี่ลิฟเมื่อย
บิลีฟไม่ถ่ายคลิปแล้วนะบิลีฟเมื่อยเชื่อไหมเซตฉากยังใหญ่เลยอ่ะลูกต้องเล่นแน่ๆหลายหมื่นเลยอ่ะบิลีฟถ่ายลูกถ่ายลูกมามาลูกถ่ายมาบิลีฟไม่เล่น บิลีฟไม่เล่น บิลีฟสักนิดหนึ่งลูกอ้า อ้า ลูกนิดเดียวพอลูกเนี่ยฉากลูกหลายหมื่นเลยนะลูกโอ้ยโอ้ยโถลูกพ่อ อย่าไปคิดมากไปนั่ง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  นั่ง
ป๊าป้า
อืม
อีหนู มามานั่งทำอะไรอ่ะ
มานั่งรออาจารย์จ้ะ
ไม่สองคนนั้นน่ะมานั่งทำอะไร
เล่นเกมครับเล่นเกม
บอกว่าอาจารย์มาแล้ว
อุ้ยอาจารย์มาแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตาย รู้ได้ไงอ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไอ้นี่เข้าที่แต่ไอ้นู่นตาย
อุ้ยใครปล่อยงูเห่ามาคะ ฟูฟูฟู
เข้าแล้วเข้าแล้วล่างเริ่มประทับแล้ว
อ๋อแต่ถ้ามีเสียงเพลงมาเขาเต้นเหรอคะ
ก็ทุกครั้งฮะ
เหรอ
ระมน ระมนเลยแล้ว
ยิเลปันยิเลปนารุตารุตา รุตมา รุตมารุต
รับปนะตุนะปะระปนะรับปเน วระปะระโร กระระตมะรับปนารับปะเฮ
ทำไมรอบสามเริ่มเต้นเบาๆแล้วคะ
หลายร่างบางทีร่างยาวร่างสั้นอะไรแบบนี้แล้วแต่ เอาลองคอยดู อย่าดมตั้งแต่ควาย อุมาตระตุนะปะเรนะปะเรนะตมะระปะเรมาตะโกระปะเรตะปะเร ตั้งใจฟังให้ดีนะ
เป็นเรื่องแล้ว
ตั้งใจฟังให้ดี
บ้าเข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 าไปบ้า บ้าบ้าเขาได้ไปเขาเขาเขาใช่ไหม
เขาว่าอะไรคะ
อะไรนะ
เขาว่าอะไร
ใช่ไหมมาเขาเขาเขาได้เขาได้ใช่ไหม
เราก็ได้ทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะครบแล้วค่ะวันนี้พาตากับยายมาให้รักษาค่ะ
ดีไหมเขาลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่มาเราดีนะ
เขาเหนื่อยไหมคะ
วันนี้ลูกศิษย์ทุกคนน่ะมีอะไรบ้างเข้ามาทีละคนสิ
นี่เลยจ้ะ
เจ้าเหรอ
ครับผม
เป็นอะไร โอ้ยไอ้ที่ของมันแรงของแรงมึงจะออกไม่ออกไม่มึงจะออกไม่ออกไม่มึงจะออกไม่ออกไม่ไม่ออก
ไม่ใช่กู แทงแทงหลังแล้วทับก่อนดิ พอทับแล้วก็แทงเลยมึงบ้าเปล่า
วันจิตานาเฮ
ปีนี้พี่อ้วนขึ้นเยอะเลย
สถานที่แห่งนี้มันแรงมาก บังตาเราทำให้เราไม่รู้ว่าผีเข้าหรือไม่เข้า พูดไปก่อน พูดไปก่อน
รักว่านะ
มีอะไรก็พูดไปก่อน
อ่ะตอนนี้ใครมีอะไรมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บปัญหาทางบ้านได้หมดเลยอ่ะใครก่อน
นี่เลยจ้ะยายก่อนเลยจ้ะ
เป็นอะไรมีปัญหาอะไร
ไม่ได้ทำไร่นานแล้วจ้ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องซะแล้ว
ทำไมฮะ
ไร เพลงที่ร้อง
ผมว่าถ้าแบบนี้นะเขาไม่มีอาการหายแน่นอนโอกาสหายจะยากมากต้องเอาทรงครึ่งล่างเนี่ยของเจ้าแม่เนี่ยเข้าไปในร่างเขาอีกทีหนึ่งวีรปนารุตมาเรตมาเรโต ระนา ระตมาระตาระตมาระตาระมาตาตา
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ให้ทำอะไร หมายถึงอะไร
คนละครึ่ง
อ๋อเต้นก่อนแล้วโยนมา
ด้วยกันด้วยกันเลย
มึงก็บอกกูไอ้เวรเหมือนมึงรู้อยู่คนเดียว มึงไม่เห็นเจ้าแม่เหรอนะปากซีดเซียวหมด
ช่วยอีฉันด้วยเจ้าค่ะ
ให้ช่วยนะ
อีฉันปวดท้องขาก็เจ็บ
สมาธิไป
อีฉันต้องทำยังไงเจ้าคะ
ร้องโอดโอย
โอดโอย โอดโอย
อยากลองของใช่ไหมธนูถวยคงควรคอยลูกพ่อ ธนูถวยคงควรคอยเข้าไปควิดมันนั่งเฉยๆ
เจ้าค่ะ
เอามือลง สามหกจุดเจ็ดได้ได้ได้ ถอยไป ไป
พ่อมึง ดีขึ้นเลย
หายเลยเหรอ โอ้โหใช่เลยนะ
โอ้ดีดีดีขึ้นเห็นเลย
อ่ะทำกายภาพทุกคน
ยังไง
เป็นคาถาพร้อมๆกันเฮ้ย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 สูดลมเข้าจังหวะไปจังหวะเฮ้ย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  เฮ้ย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  รู้สึกดียังหายยัง
ท้องเริ่มไม่ปวดแล้ว
ดีมาก
เริ่มมาเมื่อยแขนแทน
มานี่มานั่งใกล้ๆแม่ มาใกล้ๆแม่
ช่วยทีลูกเอ้ย
ดนตรีมา
ออกแล้ว ออกตั้งแต่เข้าใกล้แล้ว
บอกนิดหนักเลย
ต้องเจอเครื่องเทศของแม่
นั่งทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ตายหายเรื่องตาย
ยังไม่ออกนั่งรอก่อน เนี่ยออกใหม่ๆมันจะเวียนหัว
เวียนหัว
นี่ทำไมลุกไปก่อนนี่ถึงก็อ้วกออกมาเลยนะ อันนี้เอาแค่เอาแค่กลิ่นออกมาก่อน
หายปวดท้องเลย
อ่ะ
แล้วปวดอะไร
นี่หนูดูเขาท่าจะมีอาการป่วยด้วย
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์มากเลยฮะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับใช่ครับผมคือเขาจะพูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ครับเขาเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วครับผม
เดี๋ยวหายเข้าไปใกล้ๆไป
พาไปหาคุณหมอหน่อยแล้วกัน
อีหนูไปเข้าไปใกล้
ๆอุ้มมานั่งบนตักแม่
ไป
มันจะไปยากอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเอาเสื่อไปเก็บ เอาเสื่อไป อย่าทำเป็นเล่นสิลูกเอาดีๆ มันจะไปลงไปหนักอะไรดูแม่ดิแค่ใช้นี่ดูถอยไป ลุกตามนิ้วแม่ก็สตานาบา เนตาเนนุนแค่นี้นี่ข้างนี้นะอานุน เนี่ยเอาลงไปที่เดิม ยังยังไม่ได้รักษาลงไปก่อน อย่ารู้มากอย่ารู้ ให้แม่รักษาก่อน อ่ะจับข้างนี้ไว้ เอาแค่ถูดึงไป ดนตรีมา อินทัสันดาเปรตาลิสตินามาตเตรโอเรติตัมมาราเตปตราติตาตาเป อินปราตสามาติอานาตาเฮ อ รามาตาปาติกาบาราตาปาราเซ อิมาราติสตาบาติตาริดาดาเฮ อาริกาตาปาริปาติตาราเต
ว่าแต่คุณผู้ชมได้กลิ่นรสมะนาวคว่ำหรือเปล่าล่ะคะเนี่ยหยอกหยอกหยอกนะคะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี